<laughs> สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
<laughs> เราต้องแอบจับตอนที่เผลอ ตอนที่เธอลักกินข้าวร้อนๆนะปุ้ยสายข้าวเสร็จแล้วทุกท่าน ผมก็จะ เห็น น้ำเห็นไฟยังร้อนยืมไฟแป๊บนึงนะ
ยืมทำไมอ่ะ
ยืมนี่นะ
ไม่ร้อนเหรอ
อากาศมันไม่ร้อน อุ่นข้าวแป๊บเดียว นี่ครับ กาบ ผมจะเผามะพร้าวกินนะทุกท่าน เผามะพร้าวกินกันเลยเพราะว่า มันแก่อะเธอ ไม่รู้จะได้ไหมเขาเผากันแบบนี้หรือเปล่า
ใช่เหรอ
ฮะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้แล้วลองทำดู เขาเผาก็จริงเขาก็เผาแบบนี้หรือเปล่า
เขาถอยทางน้ำไปหรือเปล่า
อันนั้นมันอีกอันนึงแต่นี่เราผ่าแล้วไงเราเผากินเนื้อไง เพราะเนื้อ มันแบบแข็งมากเลย เผาลองดู มันก็กินได้แหละแต่มันจะเป็นยังไงแค่นั้นนะรสชาติ ระหว่างที่เจ้า ทำปลากับทำหน่อไม้ ค่อยเผานี่รอ โอเค เพื่อที่ว่ามันจะได้ ฟืน เดี๋ยวใส่ฟืนไว้รอแล้วกัน จะได้ผลหรือเปล่าไม่รู้นะ นะฮะทุกท่านดูกันการเผา มะพร้าว ดู ผมจะเผามะพร้าวกิน โกงเลงโกงเลงไปแล้วไปแล้วหลานน้อยไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว นะ ตัดหญ้าไปให้เนี่ยหันให้เล็บหญ้าไปเนี่ยหัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสาม อุ้ยมีแต่อ้วนอ้วนตุยตุยเลยตัวที่หลังข้างหลังนี่ยิ่งอ้วนเลยสีฟ้าฟ้านี่ <laughs> ไม่ใช่ค่อยพูดถึงเรื่องควาย ไม่เจ้าก็ได้ไม่ผ้าค่อยหัวอะไรไม่ใหญ่เอ้ย นี่ดูว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า อร่อยหรือเปล่า ถ้าอร่อยเราก็ทำอีกถ้าไม่อร่อยเราก็อย่าทำเราก็ไม่เสียหาย ลองผิดลองถูก มันก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งค่อยว่า ดูกันก่อนไปเรื่อยๆนะทุกท่าน มาแล้วพี่น้องไฟลุกไฟ ท่วม จะอร่อยหรือเปล่า นะครับ หน้าอู้ฝาเปิดฝาเปิดขี้เถ้าเข่าสโน อู้ยไม่น่าพลิกเลย อ๋อ อ๋อยอมเสียสละฝั่งหนึ่ง อายา โอ้ขึ้นไม่ได้แล้วเดี๋ยว โอ้ย เออนี่ไง อย่างแบบนี้ไปเลย อย่างแบบนี้ไปเลย นั่นแหละอู้หอม หอมเลย FC หอมเลยอะ กลิ่นหอมเลย โอ้ ย่างมันก็หอมอยู่นะครับ แต่จะอร่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจ มะพร้าวเผา สูตรเอกกี้ซียู รอดูตอนสุกนะครับผม FC อุ้ย ว้าว ควันขโมงเลยควันขโมงเลย โอ้โห หอมมาก หอมมากแต่ว่าไฟลุก <laughs> เป็นอาหารที่ฮอตที่สุดเลยนะฮะ โอ้เธอล้างอันนี้ค่อย อุ้ย เดี๋ยวเอาอาหารที่ฮอตที่สุดออกมาสู่สายตาชาวโลกก่อน อุ้ยหอม หอมอ่ะ หอม หอมจริงหอมมะพร้าวนี่ นี่สุกแล้วนี่ หลังจากปุ้ยบ่นบอกว่ามันแข็ง กินยากนะเดี๋ยวผมก็เลยเผาซะเลยทุกท่าน ทีนี้เรามาลุ้นกันว่า มันจะเป็นยังไง ไม่เคยทำนะฮะไม่เคย คิดเอาเอง อาจจะมีคนทำไปแล้วก็ได้แต่เราไม่รู้ไงเดี๋ยวผม ตอนนี้รอให้ ความร้อนมันดีขึ้นสักหน่อยแล้วนะครับเพราะว่า มันร้อนนะฮะ ทุกท่านตอนนี้เริ่ม น่าจะไฟเริ่มจะดับมอดลงแล้ว หอมไหม อากาศร้อนอ่ะกินของร้อนอีก เราก็ปาดไอ้ที่ดำๆออก นี่หอมอ่ะหอมจริงหอมจริง
ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่เคยกิน
<laughs> ไม่เมาหรอกนะ ดูควันฉุยเลยเดี๋ยวคอยกินคนแรก เราก็ปาดเอาที่ดำๆนี่ออกก่อน อ้ายฮ้อน ร้อนอะ ตัวไหนดำก็ปัดออกตัวไหนที่มันเป็นรอยกะลาเนี่ยไม่เป็นไร หอมเถอะ ผ่าน อร่อย ไหม้ไป มัวแต่ ทำอย่างอื่น
เหมือนกินหนังภาพยนตร์ปะ
ไม่เหมือน มันจะหอมมากเลย เอาตัวที่กินได้นี่ก่อนเอา
กินเหมือนข้าวโพดปิ้งอ่ะ
หอมไหม มันเผาไหม้เกิน ก็เผา จะไปเผาทั้งน้ำ เผาทั้งลูกเลย
เหมือนข้าวโพดปิ้ง
อร่อยไหม เห็นไหม อร่อยเฉย FC เสียดายมาก ไหม้เกิน อันนี้ยังไม่ไหม้ดีหน่อย สรุปเมนูนี้โอเคนะผ่าน มะพร้าวเรามีเราว่างๆมาเผากินอีก <laughs> ป่าเอาตัวขาวๆออก อะไรนะ
ฮะ
พี่บูไอไหมนี่กินมะพร้าวเผาได้ไหมนี่
ได้
มีตันไอไหม พี่บูกินมะพร้าวเผาพ่อไหมนี่ โอ้โหลูกน้องลูกน้องยังหลงลูกพี่ตัวเอง โอเคฮะ งั้นคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้กับผมขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สรรหาจะแนวกินนะผัวเมียคู่นี้นะ